ทุกวันนี้คุณยังเป็นคนที่ใช้ถ่านอัลคาไลน์แบบใช้หมดแล้วทิ้งกันอยู่ใช่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ วันนี้เรามีพลังงานทางเลือกที่ดีกว่า เพื่อโลกและเพื่อคุณ PowerMax ขอแนะนำ Ready to Use Battery ถ่านชาร์จพร้อมใช้งานพลังไฟสูงที่ใช้งานได้นานกว่าถ่านอัลคาไลน์ทั่วไปถึง 5 เท่า มีทั้งขนาด AA 2,300 มิลลิแอมป์และขนาด 3A 900 มิลลิแอมป์ให้คุณพร้อมใช้งานได้ทันทีที่ซื้อ สะดวกมากในเวลาฉุกเฉิน สามารถชาร์จซ้ำได้มากถึง 1,500 ครั้ง โดยที่ชาร์จของ PowerMax ที่มีให้คุณเลือกถึง 3 รุ่น เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบ และที่สำคัญถ่าน PowerMax ยังสามารถเก็บพลังงานไฟไว้ได้ยาวนานกว่า 2 ปีเต็ม โดยไม่ต้องชาร์จซ้ำ PowerMax เพียง 1 ก้อนจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้มากถึงก้อนละ 100,000 บาท ตลอดอายุการใช้งาน ลองเปลี่ยนมาใช้ตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าดีกว่า คุ้มกว่าขนาดไหน หาซื้อถ่านชาร์จและที่ชาร์จ PowerMax ได้ที่ SE-ED Book Center ทุกสาขา และติดตามข่าวสารของ PowerMax ได้ทางเว็บไซต์ powermaxworld.com